พี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าพี่ใจพามาสรุป5ลาวนะคะ ของวันที่9เมื่อวานนี้เนาะวันที่9พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่012แล้วก็ตัวจับคู่นะพี่น้องไปดูกันเลยนะคะผลที่ออกลาวสตาร์ผลที่ออก640นะคะ82ก็จะมาใน04นะคะพี่น้อง ชุดข้างบนก่อนนะพี่ใจก็จะมี04ตัวกลับให้น้องมันออก40เนาะ นะคะพี่น้องแล้วก็8228ในชุดรวมนะพี่น้อง2ก็มาเนาะในชุดเด่นนะเขากลับมาที่ ตัว2นะ28นะคะ ต่อไปลาวสามัคคีผลที่ออก3 2 3 1 3นะคะพี่น้องจ๋า3 2 3เป็นเลขหามนะ3 2 3นะพี่น้องถ้าใครจับเลขหามก็จะได้3ตัวนะ มาในวิ่งรูด3ด้วยนะคะ ก็เข้าที่ชุด2 3 2 8ก็มา2 3ก็มา แล้วก็เข้าที่1 3ด้วยพี่น้องจ๋า1 3เนาะ2 3มาทั้งหมดเลยตัวจับคู่พี่จะบอกจับคู่2ตัว3ตัวสำคัญเหมือนกันนะ ต่อไปลาว VIP พี่น้องจ๋าลาว VIP ผลที่ออก55195นะคะ มี15เนาะเข้าที่15ตัวเด่น1นะคะพี่น้องเข้าตัวกลับเนาะ1551แล้วเข้าที่95นะคะ สำหรับ95พี่ใจก็ไม่มีนะคะก็คือหลุดไปวิ่งรูดก็หลุดไม่เข้านะคะ ต่อไปสามัคคี VIP ค่ะพี่น้องสามัคคี VIP ผลที่ออก027 60นะคะ27มีไหม27มีพี่น้องจ๋า เข้าที่เด่น2อีกแล้วนะคะ27มานะคะวิ่งรูด2นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็60 60ก็เข้าวิ่งรูดที่6นะคะ2เด้งเลยอันนี้2เด้งนะถ้ารูดนะคะพี่น้อง2เด้งไปเลยนะคะ60ก็อยู่ใน06นะพี่น้องตัวกลับนะคะ จะได้ในตัว06เนาะในเด่น0เนาะ แล้วก็สตาร์ VIP ผลที่ออก93162นะคะพี่น้องจ๋า31มาอีกแล้วนะคะก็เข้าที่13ตัวกลับเหมือนเดิมนะแต่ไปเข้าตัวกลับเนาะ เข้าวิ่งรูด3นะคะพี่น้องจ๋า ไปจับคู่ที่31เนาะ นี่31นะคะ931อ้าว3ตัว931อันนี้ในชุดเด่นนะคะ ในชุดเด่นนะคะ3ตัวเข้าเลยนะคะ โอ้ตัวหนังสือพี่ใจก็ไม่ได้คงที่เลย นะคะ อันนี้เข้า3ตัวแล้วก็เข้าที่ วิ่งรูด3นะคะเข้าที่31เนาะ13นะคะพี่น้องจ๋าก็6226ก็มาอีกนะคะพี่น้องจ๋า6226เข้าตัวกลับนะ ในชุดรวมนะคะอันนี้ชุดรวม ยินดีกับพี่น้อง FC ที่เข้ามาหยิบจับตัวเลขนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณ ทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเราไปต่อกันเลยของวันที่ 10 นะคะ ลาวพัฒนาถ้าใครอยากได้ตัวเด่นถ้าเข้ามาในข้อความนะพี่ใจไม่ลง เพราะว่าลงไปก็ ไม่ค่อยมีคนดูพี่ใจเก็บไว้เล่นเองดีกว่า นะคะสำหรับวันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่8089นะแล้วก็ตัวจับคู่2ตัว3ตัวพี่น้องพี่ใจวางไว้ให้นะคะตัวจับคู่นะ แล้วก็วางตัวเด่นไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเจาะให้ด้วยเพื่อนๆไม่ชอบพี่ใจเจาะก็สามารถหยิบจับเอาได้นะคะ ส่วนเจาะแต่ละรอบเจาะเด่นให้แต่ละรอบก็เหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าฝั่งนี้ วิ่งรูดเนาะ เน้นรูดนะคะถ้าตัวเด่นมานะ่ะบางทีก็ได้2เด้ง3เด้งถ้าใครเจาะเก่งก็เจาะได้เลยนะคะในนี้สามารถไปหยิบจับได้นะคะตัวเด่นพี่น้องเห็นไหมเห็นชัดไหม นะคะพี่น้องเห็นชัดป่ะ จดไว้แค่ไปถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ไม่ว่ากันนะพี่น้องจ๋าพี่จะยกให้ดูใกล้ๆเนาะ โอเคพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะพยายามสรรหาตัวเลขนะคะสวยๆมาฝากพี่น้องนะคะเน้นย้ำนะฝั่งนี้คือเน้นรูดนะคะตัวเด่นเน้นรูดนะคะได้กับค่ากับข้าวทุกวันนะพี่น้องแต่ถ้าใครได้แล้วถ้ามันเด้งแล้วหยุดนะคะพี่น้องถ้าเจอรูดเด้งแล้วหยุดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะหายหมดนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ